ถ้าเกิดว่าเราจะพัฒนานวัตกรรมเนี่ยช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราก็ต้องการจะแก้ปัญหาเราต้องไม่เพิ่มปัญหาถูกไหมครับ
สวัสดีครับ ผมภูมิจาก MICE Intelligence Center TCEB นะครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันในรายการรู้ไหมว่านะครับ รายการที่จะมาพูดคุยแบบเจาะลึกนะครับ เพื่อทำให้ชาว MICE รู้ว่าจะต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับ MICE Mega Trend นะครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันในตอนรู้ก่อนไปได้ไกลกว่ากับ Trend Health Economy ครับ จากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้หลาย ๆ คนต้องปรับตัวนะครับ เรื่องของประเด็นสุขภาพสุขอนามัยเนี่ยก็ถูกให้ความสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของการใช้ชีวิต นอกเหนือจากเรื่องของอาหารการกินแล้วเนี่ยการสร้างสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งศูนย์การประชุมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับ ผู้เข้าร่วมงานเอง ผู้จัดงานเองก็ต้องให้ความสำคัญนะครับ ดังนั้นจึงเกิดมาตรการต่างๆเนี่ยออกมามากมายนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าร่วมงานนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือนะครับที่ผู้จัดงานเนี่ยน่าจะนำมาใช้นะครับหรือควรจะนำมาใช้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าร่วมงานครับ ซึ่งนวัตกรรมทางด้านสุขภาพนะครับในปัจจุบันนะครับก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าร่วมงานนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้รับเกียรติจากคุณหมอบาสนะครับหนึ่งในทีมผู้พัฒนา Health Tag นะครับบัตรสุขภาพใหม่ในยุคดิจิทัลครับ สวัสดีครับคุณหมอบาส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อบาสนะครับนายแพทย์เดชวัฒน์พรหมดานะครับ เป็นหนึ่งในทีมพัฒนา Health Tech ครับ
ซึ่งก่อนอื่นก็อยากให้คุณหมอแนะนำก่อนนะครับว่า Health Tag เนี่ยคืออะไรฮะ
โอเคครับ ก็เพื่อให้ผู้ชมทางบ้านเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมขอกลับไปที่คำนิยามว่า Health Tech กับ MedTech มันคืออะไร เพราะมันมีอยู่สองคำนะครับ แล้วมันแตกต่างกันยังไง แล้ว Health Tech คืออะไรนะครับคำนิยามก็คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการข้อมูลทางการแพทย์นะครับ หรือการให้บริการทางการแพทย์แบบดิจิทัลนะครับ ซึ่งถ้าจะให้ยกตัวอย่างเนี่ยก็คืออย่างระบบเชื่อมโยงข้อมูลเอ็กซเรย์ระหว่างสถานพยาบาล อันนี้จะเรียกว่าเป็น Health Tech หรือ Digital Health นะครับ แต่ว่า MedTech เนี่ยก็คือจะเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกันกับการให้ช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ ใช้ในการวินิจฉัยหรือรักษา ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น เอ ไอ ที่ใช้ในการช่วยอ่านผลอ่านภาพเอ็กซเรย์เนี่ย อันนี้จะเรียกว่าเป็น MedTech ส่วน Health Tech คืออะไรครับ คือสิ่งที่ Health Tech ทำเนี่ยจริงๆอ่ะเราไม่ใช่แค่บัตรสุขภาพดิจิทัลนะครับ แต่ว่าเราเป็นแพลตฟอร์มบริหารจัดการข้อมูลทางการแพทย์แบบครบวงจรนะครับ เราทำตัวเหมือนเป็นโรงงานรีไซเคิลนะครับ แต่การรีไซเคิลในที่นี้ ก็คือการรีไซเคิลข้อมูลทางการแพทย์นะครับซึ่งถ้าพูดถึงนิยามของคำว่ารีไซเคิลเนี่ยก็คือจะต้องมีการคัดแยกใช่ไหมครับมีการนำกลับมาใช้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งนั่นก็คือกระบวนการที่ HealthTech ทำนะครับแต่ว่าเรามีการ on top ของ process นั้นด้วยการนำเทคโนโลยีขั้นสูงบางอย่างมาใช้เช่น Distributed Ledger Technology หรือที่รู้จักกันว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับเอาเข้ามาใช้เพื่อให้มีการเข้าถึงข้อมูลอย่างโปร่งใสปลอดภัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันเลยเกิดโครงสร้างพื้นฐานทางด้านข้อมูลทางการแพทย์ที่ทำให้เรานำไปพัฒนา เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์หรือนวัตกรรมต่างๆได้ง่ายขึ้นก็คือ initiate ให้เกิดการพัฒนาเราเป็นเหมือน Health Tech Startup ที่เป็นคนจัดการข้อมูลทางการแพทย์ที่ initiate ให้เกิดการพัฒนา MedTech ได้ง่ายขึ้นครับผม
ก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเอาข้อมูลของคนไข้เนี่ยมาทำให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นแล้วเราก็มีinfra
ครับ
ที่
ครับ
ใช้เทคโนโลยีทางด้านบล็อกเชนเข้ามาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้น
ครับ ใช่แล้วครับ
ส่งต่อไปยัง MedTech เพื่อให้ MedTech เนี่ยเอาไปใช้ต่อ
ใช่ครับ
ก็คือคุณหมอเอาไปใช้ต่อได้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับทีนี้เนี่ยทุกนวัตกรรมเนี่ยมันก็ต้องเกิดมาจาก pain point ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็เลยอยากจะลองถามทางคุณหมอบาสนะครับว่าไอ้ตัว Health Tech เนี่ยเรามองเห็น pain point ตรงไหน แล้วเรามีconcept ไอเดียที่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงมาจากตรงไหนบ้างครับ
ต้องขอย้อนกลับไปนะครับสมัยที่ผมใช้ทุนเป็น
เรียนแพทย์
เป็นเป็นนายแพทย์ปฏิบัติการนะครับที่โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลชุมชนนะครับก็อย่างที่ท่านทราบกันดีนะครับก็ระบบสาธารณสุขปัจจุบันเนี่ยก็คือคนไข้ในในสถานพยาบาลที่เป็นโรงโรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็จะ
โอเคครับ อืม อืม ครับ
มีปริมาณเยอะแออัดใช่ไหมครับ
อืม
บุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานหนักจากการที่ผมเป็นคนที่ปฏิบัติงานอยู่หน้างานเนี่ยปัญหาที่ผมเห็นเนี่ยมีอยู่สามอย่างนะครับที่ทำให้เกิดการทำงานซ้ำซ้อน
ครับ อืม
ทำให้เกิดความแออัดนะครับแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ต้องทำงานเขาเรียกว่า over job หรือทำงานที่นอกเหนือจากการให้บริการคนไข้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็คือหนึ่งเลยเนี่ย
อืม ครับ
ตัว ตัวคนไข้เองเนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์กลางของการรักษาอย่างแท้จริง
อืม
นะครับสองเนี่ยมันมีการตกหล่นของข้อมูลทางการแพทย์อยู่
อืม
ในระบบค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับสามตัวระบบข้อมูลของแต่ละสถานพยาบาลเนี่ยมันคุยกันไม่ได้เชื่อมต่อกันไม่ได้และในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือในปัจจุบันเนี่ยพอเริ่มมีแพลตฟอร์มทางการแพทย์มากขึ้น
อืม อืม
มีดิจิทัลแพลตฟอร์มมากขึ้นก็ยิ่งไม่คุยกันไปใหญ่
อืม
มันก็เลยเกิดคำศัพท์ที่เรียกว่าไซโลหรือ
ครับ
การที่ข้อมูลเนี่ยมันมันซับซ้อนมันไม่เชื่อมโยงกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนั้นคือ
ครับ
Health Tech ก็เลยเริ่มจาก pain point สามอย่างนี้
ครับ
ว่าเราจะเข้ามาแก้ไขปัญหาได้ยังไงเราจะเข้ามาทำยังไงให้
ครับ
คนไข้เป็นศูนย์กลางทางการรักษาอย่างแท้จริง
ครับ
นะครับมันก็จะมี keyword เรื่อง decentralization ใช่ไหมครับ
ครับ
ขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้ข้อมูลเนี่ยมันถูกกระจายศูนย์ออกจากสถานพยาบาลมาอยู่มาอยู่ที่ตัวผู้ป่วย
อืม
คือคือมีผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางแล้วข้อมูลเนี่ยก็เขาเรียกว่า flow หรือไหล
อืม
ไปตามติดตัวผู้ป่วยไป
อืม
ในที่ที่เขาไปอย่างปลอดภัยและเป็นส่วนตัวด้วย
ครับ อ่า โอเค
นะครับนั่นคือสิ่งที่ HealthTag พยายามทำเริ่มต้นพัฒนาโดยการต้องบอกว่าเราเริ่มมา สอง ปีแล้วนะครับเราก็มีการใช้งานเทคโนโลยีบล็อกเชนหรือที่เขาเรียกกันว่าเว็บ
อืม
สามจุดศูนย์ นะครับแต่ว่าเราเราก็ไม่ได้อยาก hype ตามเทรนด์
อืม
ว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวนี้คนใครเขาก็พูดบล็อกเชนถ้าเกิดว่าเราจะพัฒนานวัตกรรมช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็ต้องการจะแก้ปัญหาเราต้องไม่เพิ่มปัญหาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเราสร้างดิจิทัลแพลตฟอร์มหรือเป็น
ครับ
another application ขึ้นมาเฉยๆเนี่ยมันก็จะอาจจะยิ่งเพิ่มความไซโลอะไรบางอย่างขึ้นมา
อืม ครับ
เราเลยพยายามจะไปแก้ตรงนั้นด้วยการที่สร้าง engine หรือเป็นเครื่องมือเหมือนเป็นวุ้นแปลงภาษาที่ทำให้ ระบบข้อมูลของแต่ละสถานพยาบาลหรือแต่ละแพลตฟอร์มที่แบบแตกต่างกันนะครับอ่า
สามารถคุยกันได้
ใช่ครับกลับมาเป็น comply ตามมาตรฐานสากลที่เป็นภาษาที่คุยกันได้
อืม ครับ
อ่าแล้วก็เราก็มีการนำสัญญาอัจฉริยะของเทคโนโลยีของของบล็อกเชนเนี่ย
อืม ครับ
มาใช้เหมือนเป็น pointer ชี้หาว่า record ล่าสุดอ่าอยู่ของผู้ป่วยเนี่ยอยู่ตรงไหน
ครับ
อ่าโดยที่กลไกเนี่ยจากเดิมที่มันจะต้องมีกระบวนการกว่าจะกลับไปที่สถานพยาบาลเดิมไปขอประวัติออกมามันต้องใช้ตัวกลางเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อันนี้เรา run บนโค้ดก็โปร่งใสแล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะฉะนั้นก็คือแทบจะตัดตัวกลางออกไปเลยนั่นคือกระบวนการที่เดิมใช้เวลาเป็นสัปดาห์เกิดขึ้นภายในไม่กี่นาที
อืม
อ่าแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เอาตัวสิ่งที่ผูกติดกับตัวสัญญาอัจฉริยะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น identifiers
ครับ
อ่าที่พัฒนาออกมาเป็นรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่เป็นแท็ก
ครับ
อ่าหรือเป็น คิว อาร์ code ก็ตามนะครับเอาออกมาในรูปแบบของบัตรสุขภาพดิจิทัลคำถามคือทำไมเราไม่พัฒนาเป็นแอปพลิเคชันก็ต้องบอกว่าจากการ
อืม
survey แล้วก็จากการที่ผมเป็นหมอหน้างานเองจริงๆนะครับ
ครับ
คนไข้หลายคนไม่ได้มีโทรศัพท์มือถืออ่าไม่สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้
อืม ครับ
เขาไม่ได้ต้องการเขาเรียกว่ากระบวนการที่มันเยอะๆยากซับซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่พัฒนาทำเนี่ยก็เลยทำให้ทุกทุกคนทำงานเหมือนเดิม
ครับ อืม
บุคลากรทางการแพทย์ทำงานเหมือนเดิมหมอทำงานเหมือนเดิมลงข้อมูลในระบบเหมือนเดิมแต่มีระบบหลังบ้านที่วิ่งอัตโนมัติแล้วก็ผูกกันกับตัวบัตรที่คนไข้แค่มีหน้าที่พกอ่าเหมือนพกพกพาบัตรประชาชนหรือพกพาบัตรต่างๆที่เป็น identifier หนึ่งตัวที่ผูกกันกับสัญญาอัจฉริยะแล้วก็
ครับ อืม
record ก็จะวิ่งตามคนไข้ไปในทุกที่ที่เขาไปครับนั่นคือสิ่งที่
อืม ครับ
HealthTag ทำครับ
แล้วอย่างเงี้ยครับคุณหมอบาสตัว Health Tag เนี่ยเราเก็บข้อมูลอะไรบ้างของตัวคนไข้อะครับ
โอเคครับจริงๆต้องขอตอบอย่างนี้ครับว่าจริงๆ HealthTag ไม่ได้เก็บอะไรเลยคือ HealthTag เป็นเหมือนคนสะพานเชื่อม
ครับ
อ่าเป็นคนสร้างทางเชื่อมกันระหว่างผู้ป่วยแล้วก็สถานพยาบาลหรือ Data Source ก็คือคนเก็บข้อมูลในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบแพลตฟอร์มอ่าหรือเป็นสถานพยาบาลหรือเป็นคลินิกหรือเป็นร้านยาอะไรประมาณนี้ครับนี่คือคอนเซ็ปต์ของการที่เราพัฒนาเพราะว่าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คืออย่าง
อืม ครับ
ฐานข้อมูลเนี่ยมันจะยังถูกเก็บไว้ที่สถานพยาบาลเหมือนเดิม
อืม
อ่าโดยที่ Health Tech เนี่ยทำตัวเหมือนเป็นสร้างทางเชื่อมให้มีการ direct ไปหาข้อมูลนั้นว่าเอ้ยมันเป็นข้อมูลของคนคนนี้จริงๆนะผลการรักษาเป็นอย่างนี้จริงๆ
อืม อืม อืม
อ่าปลอดภัยจริงๆ การใช้งานบล็อกเชนเนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับคือถ้าเกิดว่าเอาข้อมูลใส่เข้าไปเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะช้าแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกรรมใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ซึ่งเรียกว่าค่าแก๊สอ่าซึ่งมันก็อาจจะมีราคาสูง
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้แค่บล็อกเชนเนี่ยใช้แค่ในส่วนของการเป็นโค้ดที่รันอัตโนมัติว่าอัปเดตล่าสุดของ
อืม
Record มันอยู่ตรงไหน แล้วก็ไปขอ Access Control จากสถานพยาบาลนั้นในการเปิดดูว่าผลเป็นอย่างไร ซึ่งจริงแล้วเนี่ยหมอไม่ได้ต้องการเห็นในการรักษานะครับหรือแม้แต่ในแง่มุมต่างๆ ที่ใช้ในการแบบดูแลคนไข้ต่อ เราไม่ได้ต้องการเห็น Record ทั้งหมดของคนไข้ขนาดนั้นเราต้องการข้อมูลที่สำคัญบางอย่าง
อืม
เช่น ยาล่าสุดที่ได้รับคืออะไร มีประวัติแพ้ยาไหม เคยผ่าตัดอะไรบ้าง
ครับ
อ่าประมาณนี้ครับ แล้วก็หรือว่ามีอ่า problem problem list หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัญหาเรื้อรังอะไรบางอย่างที่เคยได้รับการรักษามาอยู่แล้วไหมอ่าอันนี้คือสิ่งที่หมออาจจะต้องการอาจจะต้องการทราบเพื่อรักษา
ครับ อืม
ดูแลรักษาคนไข้คนนี้ต่อประมาณนี้ครับ
ซึ่งแสดงว่าข้อมูลเนี่ยก็ยังอยู่กับสถานพยาบาลอยู่
ถูกต้องครับ
ไม่ได้เก็บไว้ที่ Health Tech เลย
ใช่ครับ
คือเราเป็นคนแค่สร้างโครงสร้างในการที่จะดึงข้อมูลจากแหล่งต่างๆเพื่อมา
ใช่ครับ
verify ให้มันเกิดความมั่นใจว่ามันถูก
อ่าใช่เลย
ต้องตามนั้นจริงๆ ถูกไหมครับ
ใช่ครับ มันจะมีkeyword เรื่อง integrity ของ Data ขยายความก็คือเป็นความถูกต้องของข้อมูลนะครับ
ความถูกต้องความโปร่งใสของข้อมูล
อ่าอ่าความถูกต้องความโปร่งใสของข้อมูล
ครับ
ซึ่งในทางการแพทย์เราใช้เราต้องใช้สิ่งนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
อ่าเราต้องใช้สิ่งนี้เยอะมากๆ เราต้องรู้จริงๆว่าเออผลมันมัน valid นะอ่ามันออกมาจากสถานพยาบาลที่เชื่อถือได้
อืม
เราไม่ได้ต้องการให้มีข้อมูลที่มันแบบ unintegrity โปร่งใสใช่หรือไม่มีความน่าเชื่อถือ
ไม่มีความน่าเชื่อถือเนาะเป็น เป็นมาจากแหล่งอื่นที่เราไม่ได้ verify ยืนยันว่ามันถูกต้อง
ถูกต้องครับใช่ครับ
ถูกไหมครับครับ จากที่คุณหมอบาสอธิบายมาก็ทำให้ผมนึกถึงเทรนด์ตัว Health Economy เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ Health Tech ทำเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาใช้ในอุตสาหกรรมการจัดงานได้เนาะ อย่างเช่นเวลาตอนนี้หลังจากโควิดเกิดขึ้นเนี่ยคนให้ความสำคัญเรื่องของสุขอนามัยมากขึ้น จะเห็นว่าผู้จัดงานเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาก่อนเข้างานเนี่ยเขาจะมีการเช็คเรื่องของตัว เอ ที เค บ้าง เช็คเรื่องของวัคซีนพาสปอร์ตว่าฉีดมากี่เข็มแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ทีเนี้ยมองว่า solution ของ business model ของทาง Health Tech เนี่ยมันสามารถเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ไหมครับ
อย่างที่พี่ภูมิบอกเลย คือตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้เหมือนหลายๆคนก็สนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น
ครับ ครับ
โดยอุตสาหกรรมการจัดอีเวนต์เนี่ยก็จะต้องมีการจัดโดยที่คำนึงถึงสุขภาวะของผู้ร่วมงานมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
ทีนี้ถามว่า Health Tech เข้ามาช่วยได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้ครับ ในเชิงคอนเซปต์ก็คือได้เลยอ่า ถามว่าได้ได้อย่างไรผมอธิบายเพิ่มเพิ่มเติมอย่างนี้แล้วกันครับคืออย่างปัจจุบันเนี่ยเวลาเราจะต้องเข้าอีเวนต์หรือว่าเข้าเข้าร่วมงานประชุมบางงานที่จำเป็นที่จะต้องใช้ผลตรวจบางอย่างใช่ไหมครับ flow ปัจจุบันก็คือเราก็ต้องเปิดแอปพลิเคชันบางอย่างแล้วก็โชว์ผลหรือว่าเก็บเป็น
ครับ อืม หมอพร้อมอะไร
ใช่อาหมอพร้อมเนาะหรือว่าเป็นกระดาษ
<laughs> อ่า
ที่เป็นใบรับรองแพทย์ที่ออกมาจากสถานพยาบาล
ครับ ครับ
ซึ่งในลักษณะของการใช้งานเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นการที่เราต้องอัปโหลดผล เอ ที เค ขึ้นไป
ครับ
ใช่ไหมครับหรือว่าการที่เราจะต้องไปเอาผลใบรับรองแพทย์ออกมาจากสถานพยาบาลผลการการตรวจว่าเป็นบวกหรือเป็นลบซึ่งหรือว่าการรับวัคซีนแล้วกันที่ที่อยู่ในแอปพลิเคชันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ตัวสัญญาอัจฉริยะครับในการไป
ครับ
pointer หาผลตรงเนี้ยที่ที่เป็นของคนนี้จริงๆแล้วเอามาลิงก์กับ
ครับ
identifier หรือเป็นตัวยืนยันตัวบุคคลที่อยู่ในหัว tag หรือ อาร์ เอฟ ไอ ดี
อืม
แล้วก็ใช้ในการเข้างานได้เลยครับมันทำให้เกิดการจัดการที่มัน
อืม
automate ได้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมาเปิดโทรศัพท์มือถือหรือว่าโชว์ให้ดูแล้วก็ซึ่งมันอาจจะเป็นผลเก่ารูปอาจจะทำมาหรือว่าเป็นใบรับรองแพทย์ปลอมสิ่งนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอมี
อืม ครับ ครับ
Health Tag เนี่ยคือในแง่มุมของการใช้งานในแง่ของการ Verify ผลการตรวจเนี่ยมันถูกต้องจริงๆแล้วก็ลด
อืม
process ของการยืนยันที่มันซ้ำซ้อนใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็จะมีการใช้งานอีกแง่มุมหนึ่งด้วยนะครับอย่างถ้าเกิดคนไข้ที่มี Health Tag อยู่แล้วถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แพ้อาหารแพ้อะไรขึ้นมา
อืม อืม
เราก็สามารถเปิดดูได้
ครับ
ดูประวัติได้ sync กับเขาเรียกว่าเป็น real life use case ประวัติจากสถานพยาบาลเดิมเราสามารถดูได้ว่าเออเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินคนไข้คนนี้มี condition อะไรหรือบางทีเราป้องกันก่อนได้ด้วยซ้ำ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่ามีประวัติกับการแพ้ตรงนี้เราอาจจะไม่ให้เขาแบบทานอาหารตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะมีโรคประจำตัวหรือแพ้อาหารบางอย่าง
ถูกต้องครับ
ถ้าเกิดปัญหาหน้างานในงานอีเวนต์เนี่ยก็สามารถที่จะดึงข้อมูลคนไข้จากตรงนี้มาเพื่อให้ผู้จัดงานเนี่ยสามารถ manage ตรงส่วนนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับประมาณนั้นเลยครับผม
การเติบโตของอุตสาหกรรมสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแพทย์หรือว่า MedTech เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยถ้าเราพูดถึงในระดับของประเทศเนี่ยตอนนี้มันมันมีทิศทางไปยังไงบ้างฮะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจทางด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการแพทย์หรือ Digital Health เนี่ย
ครับ
ยังมีช่องว่างในการเติบโตอีกเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ถ้าให้พูดเลยก็คือมันเป็นสิ่งที่ยังไงก็มาแน่ๆอย่างอย่างที่ทุกท่านทราบกันมันถูกเร่งให้เร็วขึ้นด้วยซ้ำจากอุบัติการณ์การระบาดของโลก
ครับ อืม โควิดเนาะอืม
นะครับเพราะฉะนั้นจากที่เขาประเมินกันมาเนี่ยในมันมันสามารถบอกได้เลยครับว่าในอีกห้าปีหรือสิบปีเนี่ยมูลค่าของอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีมีมูลค่าสูงมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นคือมันยังมีแกลบที่จะต้องโตอีกเยอะมากทีเนี้ยในประเทศไทยอะครับจริงๆแล้วเรามี
อืม
resource หรือว่าวัตถุดิบที่ค่อนข้างแบบผมผมต้องบอกว่าเยอะมากทุกคนจะอาจจะเคยได้ยินเรื่องว่าเป็น medical hub อยากประเทศไทยวางตัวเองว่าเป็น
อืม
medical hub
อืม
จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมคิดว่าทุกท่านน่าจะเคยได้ยินว่ามีต่างชาติเนี่ยบินมารักษาที่ไทยเยอะมาก
อ่าใช่ อืม
เพราะว่า หมอไทยทั้งเก่งเข้าถึงง่าย และค่าใช้จ่ายยังถูกกว่าที่บ้านเขาด้วย
อืม
ถึงแม้ว่าเขาจะโดน charge on top จากอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าถูกกว่าที่บ้านเขาอยู่ดี ก็สามารถเข้าถึงการรักษาได้เรียกได้ว่าเดินเข้าโรงพยาบาลไปก็เจอหมอเฉพาะทางได้เลย
อืม
ซึ่งแตกต่างกับกับต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
มันเลยทำให้เหมือนธุรกรรมที่เกี่ยวกับการการแพทย์หรือข้อมูลทางการแพทย์ในประเทศไทยตอนนี้มีค่อนข้างเยอะ
อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยผมต้องบอกว่าในพี่ๆน้องๆที่เป็น Health Tech Startup ในประเทศไทยเนี่ยจริงๆ ผมต้องบอกว่าพัฒนานวัตกรรมได้เนี่ยไม่ได้ต่างจากของต่างชาติเลย
ครับ
นะครับก็คือมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่เจ๋งๆ เยอะ
อืม
มี digital health platform ที่ใช้งานได้ทัดเทียมกับต่างประเทศเยอะอย่างแบบเอ
ครับ
ไอ Machine Learning เนี่ยก็เจ๋งๆ ที่ผมรู้จักก็หลายเจ้า
ครับ
เพียงแต่ว่าการได้รับการสนับสนุนเนี่ยอาจจะยังไม่มากพอ
อืม
ด้วย แล้วก็ยังมีคอขวดในแง่มุมของการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
ที่ยังเป็นรูปแบบเก่า ของภาครัฐนะครับ
ครับ
ทำให้มันไม่สามารถดันให้เกิดเหมือนแบบ Ecosystem ที่โตได้มากกว่านี้
ครับ
ทั้งที่เรามีresource ที่มันเยอะมากจริงๆ น่าเสียดายมาก
อืม ครับ
นะครับ เพราะว่า ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าที่ผมไปเห็นมาของต่างประเทศอย่างเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนก่อน ผมเพิ่งถูกทางรัฐบาลอังกฤษเชิญไปที่ London Tech Week ซึ่งเป็นหนึ่งใน
อืม
Tech Event ที่ใหญ่ที่สุดของ ยู เค เลยครับ
ครับ
ทีนี้ คือที่นั่นเนี่ยเขาลงทุนในการการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้มีการพัฒนา MedTech หรือเป็น Digital Health Platform มากขึ้น แต่เขาเรียกว่าเหมือนที่เขาเชิญผมไปครับเขาดึงตัวผู้ประกอบการที่มี potential จากต่างประเทศเข้าไป เพื่อที่จะให้ไปตั้ง
ครับ
headquarter หรือพัฒนานวัตกรรมที่นั่นด้วยซ้ำเพราะเขาต้องการให้มีการ
อืม
grow up เขาเรียกว่า ecosystem หรือระบบนิเวศของ
อืม
health tech เนี่
ครับ
ยเป็นในภาพกว้าง
ครับ
เพราะว่ามันสามารถคาดการณ์ได้ครับว่าอีก ห้า ปี สิบ ปี ถ้าเกิดเขาเริ่มทำตรงนี้ตอนนี้เขาจะสามารถเป็นผู้นำหรือว่าทำให้มูลค่าของอุตสาหกรรมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นสูงมากได้ แต่สิ่งนี้มันยังไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยแค่นั้นเองครับมันเลยทำให้
อืม
ถ้าเทียบกันของประเทศไทยเนี่ยการจัดซื้อจัดจ้างแบบเก่าเนี่ยมันทำให้มันง่ายกว่าที่รัฐบาลจะเอางบมาแล้วทำแอปพลิเคชันเอง
อืม
เออมันเลยมันเลยไม่ได้เกิดการเหมือนแบบว่ามันสามารถตรวจรับงานได้ง่ายกว่า ในขณะที่จะถ้าไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยอาจจะตรวจรับงานได้ยากกว่าแล้วกันครับผู้พัฒนา
อืม
Health Tech ในประเทศไทยเนี่ยก็เลยพัฒนากันอย่างยากลำบากนิดนึงแล้วกันครับเรียกเรียกได้ว่าอย่างนี้แล้วก็ตลาดเราก็เล็กกว่าต่างชาติ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการพัฒนาตรงนี้เพิ่มขึ้นมีการสนับสนุนจากภาครัฐเพิ่มขึ้น
ครับ
มีการตัดคอขวดในการเจริญเติบโตออกไป ผมบอกเลยว่า โตแบบก้าวกระโดดได้แน่นอน
มันจะโตได้อีกครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับความรู้ดีๆนะครับจากคุณหมอนะครับ ซึ่งก่อนจากกันเนี่ยอยากให้คุณหมอลองฝากเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเทรนด์ด้าน Health Economy เนี่ยสำหรับผู้จัดงานหน่อยว่าเขาต้องสนใจในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ที่จะทำให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยมีความมั่นใจในเรื่องของการเข้าร่วมงานแบบมีสุขอนามัยที่ดีครับ
โอเคครับ ผมต้องบอกอย่างนี้แหละครับแล้วกันครับว่าในอนาคตอันใกล้นะครับ Life and Science Technology หรือว่าแบบเป็น Health and Care Technology ก็ตามเนี่ยผมว่ามันจะเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิต เรียกได้ว่ามันจะ
ครับ
seamless หรือว่าไร้รอยต่อมากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตอันใกล้เราอาจจะรู้ก่อนด้วยซ้ำครับว่าเรามีโอกาสแพ้อาหารหรือไม่แพ้อะไรใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันเทรนด์เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง preventive medicine หรือหรือการรักษาแบบป้องกันไว้ก่อนกันไว้ไม่ให้มันเกิดเนี่ยหรือการรักษาแบบจำเพาะเจาะจงหรือ precision medicine เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องเรียกได้ว่ามามาแน่นอนนะครับ ซึ่งจากวิกฤตการณ์การระบาดครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
คนก็อาจจะแบบคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ขนาดนี้ แต่ก็ยังเห็นกันว่า สอง ปีผ่านไปเร็วมากนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีการระบาดครั้งถัดไปมาอีกเมื่อไหร่
อืม
จากที่เกริ่นไปเรื่องที่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะไร้รอยต่อมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมมองว่าการใส่ใจเรื่องสุขอนามัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เรื่องไกลตัว
ครับ
อ่าไม่ใช่เรื่องไกลตัว แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือผู้จัดก็ตามนะครับ ผู้จัดงานก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเร็วๆเนี้ยทุกคนก็จะมีความตระหนักถึงสุขภาพมันไม่ได้ไกล แล้วจริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
ครับ
ที่ที่จะดำเนินการเพราะเรามันเริ่มมีเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าเข้ามาช่วยแล้วกันครับทำให้สิ่งนี้มันง่ายขึ้น
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คืออยากให้ทุกท่านที่ฟังในในในวันนี้ครับเหมือนเข้ามามีส่วนในการผลักดันแล้วกันครับ การดำเนินชีวิตการ
อืม
ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นการจัดการอีเวนต์หรือกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับ อย่างระมัดระวังปลอดภัย เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากให้มันมีการระบาดครั้งถัดไปใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ก็ฝากติดตาม Facebook Fanpage แล้วก็เว็บไซต์ MICE Intelligence Center ของเรานะครับ เพื่ออัปเดตข้อมูลเทรนด์ต่างๆ ในอุตสาหกรรม MICE นะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับ ขอบคุณทางคุณหมอบาสนะครับ ที่เข้ามาร่วมแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับอุตสาหกรรม Health Tech ในประเทศไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ